ระวังแค่นะระวังแค่นะ
เสี่ยงมากนะไอ้เหี้ย
มึงลงให้พร้อมกันนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นปล่อยปล่อยมามามาปากเขาหน้าบ้านมันเขาหน้าบ้านมัน
ไม่โล
เขาหน้าบ้านมัน
ไอ้โดมึงเราเกี่ยวตัวหลัง
รอรอ
ผมไม่ได้
อย่างนี้มันต้องอย่างนี้ JK มันต้องอย่างนี้
มาเขาหน้าบ้าน
JK ต้องอย่างนี้น้อง มามามา
มันไม่มีเหี้ยหรอกมึงเหี้ย
ตื่นตัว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 
เนี่ยมึงเอาเซ็ตข้างในบ้านก่อนได้ปะ
มันมีก็คือมันเปิดปิดเปิดปิดไง
ตำรวจจะ
มันอยู่ในบ้านไม่มันอยู่ในบ้านไม่กูว่ามันอยู่ในบ้านมัน
มันอยู่ในโรงรถพี่
มันไม่มีทางมันไม่มีทางน้อยขนาดนั้นด้วยมึงฟังกู
เราไม่โง่
ทางน้อยขนาดนั้นมันเก็บ
เคสมันเพิ่งเข้าไปเห็นปะมันต้องออกหลังบ้าน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดักหลังบ้าน
ก็ไม่ตายแต่ตำรวจไม่บุกวะเนี่ยกูงงจัด
มีตำรวจเลยตำรวจมีไม่กี่คันเองอ่ะ
มันแยกอยู่เนี่ย
กูดูแต่กูดูให้
เนี่ยมันไม่ทยอยกลับบ้านมา
ไอ้รถกบะมึงพยายามขับแถวแถวหลักแถวแถวบ้านมันดีแล้วมึงก็เกี่ยวคันสักคันหนึ่ง เอาเพื่อนมึงเกี่ยวได้มึงบอกเพื่อนมึงวอเพื่อนมึงวอเพื่อน แต่คนที่ไม่เกี่ยวข้องอะอยู่บนเขาหน้าบ้านไว้ไอ้รถพวกรถซิ่งอะอยู่ไว้ ให้มันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้เว้ย
ยัง
อะไรนะพี่จาริ
มันไม่เอาเคสออกมันไม่เอาเคสออกมันไม่เอาเคสออก
ไม่เป็นไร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 
เอา
มานะไม่ครับตามกูมารถสีฟ้ามาหลังบ้านมัน มาหลังบ้านมาเลย
มาในลาดยิงล้อยิงล้อ
มาหลังบ้านหยุดพูดดิเบน
ยิงเอายิงเอา
ความแล้วมาความแล้วใจเย็นไม่ใจเย็นมาความมาความมาความเทล่านำเทล่านำเห็นไหมในซอยในซอย
เป็ดหลังบ้าน
ไม่เกี่ยวดิมาตามกูสี่แยกหลังมามันจะเล่น สี่แยกหลังสี่แยกหลังหลังบ้านมันมา
ไม่คนอื่นมึงไม่ต้องพูดดิเชี่ย
เออเหี้ย
ร้านสั่งสี่แยกร้านสั่งพี่มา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 ไอ้
หล่นตัวหนึ่งไอ้ตัดเล่นได้ฟัง
ดอดล่วงดอดล่วงกูยิงล่วงแล้ว
ร้านสั่งนะพี่ร้านสั่งนะร้านสั่ง
เดินมึงจะเดินมึงจะเดิน
มันตก
รถสีฟ้า
รถสีฟ้าดูรถสีฟ้ารถสีฟ้า
มึงเล่นเลยมึงเล่นเลย
เล่นดิ
เอามึงเอาซ้ำไปตัวที่ตกให้ตายดิ
ใจเย็นนะมัน
ข้างหลังเพื่อนโดนข้างหลังนะหลังบ้านมันนะเพื่อนตกอยู่ข้างหลังบ้านมันนะ
ชนไปก่อนชน
เพื่อนตกใครวะ
ขึ้นรถดิมึงรีบขึ้นรถไปเอาข้าง มึงรีบปิดรีบปิด
ทำแอ๊กเหรอไอ้เหี้ย
ใครที่หลุดอยู่นั้นพยายามวิ่งมา
ทำไม
หลังบ้าน
โดนอ่ะ
มาหลังมาหลังมา
จริงนะปุบใหญ่มาแล้วนะปุบใหญ่มันมาแล้วนะ
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
รอรวม
หน้าไหมครับหน้ามันโดนเพื่อน
ตัวชุบเพื่อนด้วยนะตัวชุบอ่ะ
เฮ้ยมึงกินยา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 
ยาหมดตัวชุบตัวชุบไม่กิน
ลูกโป่งไม่กินนะพี่ตีลูกโป่งไม่กิน
จะเล่นจะเล่นเลยตรงสี่แยก
ขวาขวาเยอะขวาเยอะ
กินลงเล่นลงเล่นลงเล่น
มึงคุบกันตรงกลางนี่เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางมึงทะลุไปตรงกลางอย่าเล่นซ้ายมาเล่นตรงกลางทะลุไปเลยทะลุไปเลย
คุยเจเวนเจคุยเจเวน
ไปช่วยเพื่อนด้วยไปช่วยเพื่อนด้วย
ไอ้กุ้ย
มึงรถชุบเพื่อนให้ที
ไอ้เจเวน
เพื่อนด้วยช่วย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 เพื่อนขึ้นมาช่วยเพื่อนมาเกมไม่ไหวแล้วเจเกมจะตายแล้วเจเกมไม่ไหวแล้วเจเกมไม่ไหวแล้วเจเกมไม่ไหวแล้วเล่นมีหน่อยนะ ไม่ไหวไม่ไหวแล้วช่วยหน่อย
ชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไป
ชุบเยอะกว่านี้ชุบเยอะกว่านี้พี่ชุบเยอะกว่านี้
รันนิ่งเป็นตัวช่วยรันนิ่งเป็นตัวช่วย
อยู่บนรถอยู่บนรถอยู่บนรถอีเวนต์ลิงลิง
ไอ้กูจะหมดไอ้กูทำเหี้ยไอ้กูทำเหี้ยไอ้กูทำเหี้ยสัตว์ เหี้ย
แฟงยิงไปหน่อยยิงไปหน่อย ลิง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 ยิงลิงหน่อยลิงหน่อยลิงหน่อย
ชุบชุบแล้วชุบแล้ว
ลิงหน่อยลิงหน่อยลิงหน่อยลูกหมดแล้วแฟงแล้วชุบแฟงแล้ว
ลงนะบ๊อบลงดิบ๊อบลงดิ
ช่วยเพื่อนดีช่วยเพื่อนดีช่วยเพื่อนดีสวย
ไอ้เล่นคนเดียวกันตรงกลางพี่ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบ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 หน่อยปิดตัวชุบ
เล่นเรื่อยๆเราไหวเราไหวรีบไม้เยอะรีบไม้เยอะเราไหวรีบมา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 หน่อยรีบมาหน่อย
เจ๊ปิดตัวชุบหน่อยเจ๊ปิดตัวชุบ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 ตายเฮ้ยไอ้ต่อไอ้ตายตีนไอ้ตายตีนไอ้ควายไอ้ตายตีนไปไหนสัตว์
ยิงผมกินยากันไหมเมื่อกี้
ตัวโยนที่ผีแล้ว
มึงไหวไหม
เจ๊ชุบเองเจ๊ชุบเองเจ๊ชุบเอง เจ๊ชุบเองชุบแล้ว
ไม่ได้รีบมารีบมารีบมาหน่อย
ชุบเพื่อนเยอะ
รีบมามันไม่ไหวของเซ็งกู ของเซ็งกูรีบมามันไม่ไหว
ไปชุบแล้ว
ของโซน
ควายหนีไม่ไหว
รีบมามันไม่ไหวรีบมา
เฮ้ยหมดปะน่ะไหวเปล่า
ชุบเพื่อนเยอะๆหน่อยชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เร็ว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 
ไอ้เจเคไม่ไหวเจเคไม่ไหวคุณชูเพื่อนคุณชูเพื่อนคุณชู
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
เจกูไม่ไหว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 เจเจกูไม่ไหวเลยเจกูไม่ไหวเลยไอ้กูไม่ไหวเลยเพื่อนมาคุณรีเพื่อนหน่อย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 คุณรีเพื่อนมา
ยิงหน่อยกลางไฟช่วยไปกี้หน่อยช่วยไปกี้หน่อยช่วยไปกี้หน่อยไฟกลางไฟกันกูหน่อยกลางไฟกลางไฟเห็นไหมกลางไฟเห็นไหมกลางไฟเห็นไหมเป็นมีดหมดของซนเป็นมีดของซนเป็นมีดเป็นมีดได้หมดเป็นมีดมาเป็นมีดมาของซนเป็นมีดมา
เจ๊
เเหี้ย
ไม่ไหวนะ
เจเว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 เจกูเจเวเจกูเจไอ้เป็ดมึงแพ้ดิไอ้เป็ดมึงแพ้ดิไอ้เป็ดมึงแพ้ดิ
เดี๋ยวทีบให้เดี๋ยวทีบให้มาเดี๋ยวทีบให้ ทีบโอ้โหไม่ทันละ
เลยยัดเลยยัดเลย ตาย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 
ไหวป้ากากจัดเฮ้ยห่อศพพวกคุณห่อศพก่อนห่อศพก่อน
เลยมึงห่อเลยมึงอย่าให้มันรีเรื่อยๆทำไมมึงห่อเลยมึงห่อได้มึงห่อไปคนมันเหลือน้อยแล้วมึงฟังกูดิมึงห่อได้มึงห่อเลยมึงห่อได้มึงห่อเลยมึงจะยืนให้มันรีเพื่อนทำไมล่ะ ห่อเลยมันเหลือแค่น้อยแล้วมึงปิดเลยปิดแค่สองตัวเองห่อได้ห่อไปก่อน ห่อเลยใครห่อได้ห่อเลยอย่าติดเล่น
ลบลบลบเลย
หลวงมึงเก็บอีกมันมีอีกมันมีอีก
หาคิดหมดนะหาคิดหมดนะหาคิดหมดนะ
กลางหน่อยกลางหน่อย
ใครกันไปรากี้หน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหนื่อยเติบอะผมพูดตรงๆวันเนี้ย ไอ้เหี้ย
เข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อย ไม่มึงขึ้นรถกันดิขึ้นรถกันดิ ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหน ฝั่งไหน
เราไม่ได้มาไฟประมาณ10 คนมา โดนอุ้มอยู่5แล้วก็
โคตรเสี่ยวไอ้โคตรกาก
ลุงพี่ต๊อดพี่เปา นั่นแหละ
ไม่รอดไม่รอด
แสงเลยเฮีย
เฮ้ยสไปแทบเยอะนะเฮีย
ตัวสั่นเฮีย กระจอก
ขึ้นรถให้หมดนะ
ลุงมาแล้วแต่เขาอยู่ในไฟไหมล่ะ
เหลือ
เข้าวอเข้าวอฮัลโหลเข้าวอกันหน่อย
ไอเวทอยู่กับกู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  ไม่เวลาเกิน
ยากยากตอนนี้ยากตีต่อรอยาก
มึงออกทางบ้านนี้แจ๊บมึงออกทางบ้านนี้แจ๊บออกทางบ้านนี้แจ๊บออกทางบ้านนี้แจ๊บ
ดีไปดีกระจายดิกระจายดิไปเลย
ออกไปออกไป
ใครมีศพมึงออกเลยใครมีศพออกเลยอย่าไปทางปั๊มนะอย่าไปทาง
รถแรงมึงรอให้เพื่อนหน่อยดิรถแรงมึงรอให้เพื่อนหน่อยดิ